ครับคืนพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับ วัด โรงเรียน หนองอ้ายสาม ตำบลไพรนกยูงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ และวันที่หนึ่งก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้จนถึงฉากสุดท้ายของในคืนวันนี้นะครับเราเริ่มการแสดงมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่งนะครับ ปิดเป็นซาวคอมนะครับ
หลังโรงลิเกเนี่ย ข้างนอกนะ บนสะพาน
เห็นไว้แล้ว
เดือนสิบห้าวันนะครับ
น้องนุ่น
วันที่สิบห้าเจอกัน
นางเอกเสียงละมุน
จะเข้าวันที่สิบหกพอดี
น้องนุ่นยาดา
อีกคืนหนึ่งวันที่สิบห้า
วัดศรีธโมสร คลองเจ็ดธัญญะ
เรื่องชาววัด
เล่นเรื่องขุนโจรอเวจีป่ะ กับนางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดาคนสวย อ่ะป้า
วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เล่นที่วัดวังพระนอน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี กับ กระโดดชื่ออะไรนะก้าวฟ้า
อะไรนะก้าวฟ้า
ก้าวฟ้าใช่ Happy birthday อ่ะอ้วนอวยพร วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตลาดเจจิริแยกเจสัตหีบชลบุรีงานวันเกิดหนูเอง เย้รักนะคะ
ขอบคุณ รางวัลน้ำใจมากกับน้องวิวสุธิตาขอบคุณคุกกี้อัครชัย
แต่
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
มีพ่อ เป็นผู้ นำพา
นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญา รับบทเป็นองค์พระราชธิดาเรตยา